สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนคะวันนี้มาเจอกับครูนันทิยาอีกแล้วนะคะ สำหรับในชั่วโมงที่แล้ว ครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหน้าที่ 32 แล้วก็หน้า 33 นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนกันต่อไปเราก็จะมาเฉลยก่อนนะคะ สำหรับในหน้า 32 ก็คือเขาให้เขียน คำพยัญชนะลงไปนะคะว่า คำนี้เป็นอักษรสูงเป็นอักษรกลางหรือว่า อักษรต่ำนะคะ นักเรียนดูนะคะ ในอักษรสูง อักษรสูงคำแรกก็คือ ศัพท์คำว่าสำรวจก็คือเติมสอเสือนะคะ ห้อมล้อมเติมหอหีบ ขโมยคำว่าขโมยก็เติมขอไข่นะคะ แถลงข่าวเติมคำเติมถอถุงแล้วก็ขอไข่นะคะ คำว่าสัมผัสเติมสอเสือกับผอพึ่ง ไฟฝันเติมฝอฝานะคะทั้งสองคำเลยคือฝอฝา ฉาบฉวยเติมชอชิง คำที่ให้เติมเขาให้ขีดเส้นใต้นะคะอันนี้คืออักษรสูงค่ะต่อไปคำที่เป็น อักษรกลางอักษรกลางมีคำว่าจิ้งหรีด จิ้งหรีดอักษรกลางคำว่าจิ้งจอจานค่ะเบาะแส เติมบอใบไม้ กระโปรงกระกอไก่ค่ะ โปรงบร ขอโทษนะคะปอปาค่ะกระโปรงดักแด้เติมดอเด็กนะคะ ปรากฏเติมปอปา กอไก่ โอนอ่อนเติมออ่างนะคะ ก็คือคำที่เป็นอักษรกลางค่ะต่อไปคำที่เป็นอักษรต่ำนะคะคำแรกนะคะคือคำว่า อนุญาต เติมยอหญิงนะคะ โรดโผนเติมรอลิง ประเพณี เติมนอเนน วัคซีน เติมคอควาย มะพร้าว พอพาน โน้มน้าวคำนี้นอหนูค่ะ โชติช่วงคำสุดท้ายคำว่า โชติช่วง เติมชอช้างนะคะ อันนี้คืออักษรต่ำ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่ 33 ให้เติมวรรณยุกต์ในช่องสี่เหลี่ยม เติมวรรณยุกต์อะไร คำแรกปลั๊กไฟ ปลั๊กไม้ตรีค่ะ ร่ำไห้คำว่าร่ำ ไม้เอก ให้ไม้โท ตั๋วรถไฟคำว่าตั๋ว จัตวาค่ะ เงื่อนงำไม้เอกก๋วยเตี๋ยวเติมไม้จัตวา จักกะจี้ จักไม้ตรี จี้ไม้โทนะคะ ยับยั้งคำว่ายั้งวรรณยุกต์โทค่ะ ทีท่วน ทีวรรณยุกต์เอกท่วนวรรณยุกต์โท เฉาก๊วย ก๊วยวรรณยุกต์ตรี กระเจี๊ยบ คำว่าเจี๊ยบวรรณยุกต์ตรีเหมือนกันค่ะ ขัดข้อง ข้องไม้โทนะคะ โน้มน้าวไม้โทค่ะ ต่อไปในข้อที่ 3 ในข้อที่ 3 ก็คือให้นักเรียน คิดและเขียนคำวรรณยุกต์เอกโท ตรีและจัตวาอย่างละ3คำนะคะ ซึ่งนักเรียนตอบ3คำแบบไหนก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของครูนะคะ แต่อันนี้คือครูยกตัวอย่างแนวคำตอบนะคะ วรรณยุกต์เอกคำว่าข่าวอ่อนนิ่ม วรรณยุกต์โท เสื้อ บ้านร้อง วรรณยุกต์ตรีโต๊ะปุ๊กลุกเจ๋ง วรรณยุกต์จัตวา ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยว โอ นักเรียนคนใดที่ไม่ได้ทำนะคะนักเรียน เขียนด้วยปากกาแดงนะคะคนที่ตอบผิดก็แก้ด้วยปากกาแดงได้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาต่อในเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะซึ่งในชั่วโมงที่แล้ว การผันวรรณยุกต์เราต้อง รู้เกี่ยวกับเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่นะคะส่วนวันนี้คือ2ในเรื่องของคำเป็นคำตาย คำเป็นมีลักษณะอย่างไรคะนักเรียนรู้ไหมคะ 1. คำไม่มีตัวสะกดค่ะ ที่ประสมสระเสียงยาว สระต้องเป็นเสียงยาวนะคะ เช่นคำว่ากา สระอา สระอาเสียงยาวค่ะ ตัว สระอัว เสียงยาว โต สระโอ ก็เป็นสระเสียงยาวค่ะ 2. คำที่สะกดในมาตรา แม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกลค่ะ อันนี้คือคำเป็น โดยประสมกับสระเสียงสั้น หรือเสียงยาวก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่านาง เห็นไหมคะ แม่กง กิน แม่กล ปม แม่กลม นาย แม่เกย หิว แม่เกล และ 3 คำเป็น เป็นคำที่ผสมกับสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอา เพราะว่ามีเสียงเหมือนสะกดด้วยมาตราแม่กลม แม่เกย และแม่เกลค่ะ อย่างเช่นคำว่าใจ ดำ ไหล อันนี้คือลักษณะของคำเป็นนะคะ ต่อไปคำตายค่ะ คำตายมีลักษณะอย่างไรคะ ข้อที่ 1 คือ เป็นคำไม่มีตัวสะกดที่ผสมกับสระเสียงสั้น สระเสียงสั้นนะคะ เช่น เกะกะ สระเอะ สระอะ เสียงสั้นค่ะ เลอะเทอะ สระเอะ ก็เสียงสั้น ดุ สระอุ เสียงสั้น แยะ สระแอะ เสียงสั้น มะระ สระอะ เสียงสั้น เงาะ สระอ ก็เป็นสระเสียงสั้นค่ะ ข้อที่ 2 ลักษณะในข้อที่ 2 ก็คือคำตาย คำที่สะกดในมาตราแม่กก แม่กด แม่กบ โดยผสมสระเสียงสั้น หรือเสียงยาวก็ได้นะคะ อย่างเช่นนก สระโอสะกดมาตราแม่ กบนะคะคำว่ามีด สระอี สะกดด้วยมาตราแม่กดคำว่ารับ ก็เป็นสระอะเสียงสั้นนะคะ สะกดด้วย แม่กบคำว่าฝากสระอาเสียงยาว แล้วก็สะกดด้วยมาตราแม่กบคือกอไก่คำว่าจอบ สระอเสียงยาวนะคะแต่ว่าตัวสะกดคือแม่กบซึ่งอยู่ในข้อที่2นี้ลักษณะที่2ค่ะ ลักษณะของคำเป็นคำตายก็ไม่ยากนะคะนักเรียนไปศึกษาได้ในหนังสือของนักเรียนในหลักภาษาก็ได้นะคะหรือนักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังได้หลายๆเที่ยวค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ในข้อที่4หน้า34ค่ะ ข้อที่4หน้า34ก็คือเขามีคำมาให้แล้วให้เลือกเติม ให้ถูกต้องตามเสียงวรรณยุกต์แล้วก็มาแยกเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโท เสียงตรีและจัตวานะคะ และชั่วโมงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ